ความรู้สึกมาก่อน ความจริงมาทีหลัง ถ้าคุณรู้สึกว่าเวลาที่คุณจ่ายเงินออกไป มันจะต้องหมดแน่นอนเลยเนี่ย จ่ายเงิน ก้อนหนึ่งจ่ายเงินยี่สิบบาทออกไปอ่ะเงินอย่างฉันน่ะที่มันเหลือในกระเป๋าอีกพันเป็นพันๆเนี่ยมันจะต้องหมดแน่เลย ความรู้สึกนั้นมันเกิดขึ้น เชื่อไหมคะว่า แค่ไม่นานไม่เกินสองวันค่ะ เงินที่มันอยู่ในกระเป๋า เงินที่มันอยู่ในบัญชี มันจะค่อยๆถูกจ่ายออกไปแบบไม่มีสาเหตุ นั่นเป็นเพราะว่า ความรู้สึกที่เรารู้สึก ส่งสัญญาณสั่นสะเทือนไปบอกกับจิตใต้สำนึกของเราว่ามันหมดแล้ว จิตใต้สำนึกของเราเป็นแม่เหล็กขนาดใหญ่แล้วเชื่อฟังค่ะ เป็นยักษ์จินนี่ที่เชื่อฟังเรามากคำสั่งของเราถ้าเรารู้สึกว่ามันหมด ยักษ์จินนี่ตัวนี้ก็บอกอ๋อเจ้านายต้องการให้มันหมด มันก็จะหมดค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะไปดึงดูดสถานการณ์เหตุการณ์ที่เราจะต้องไปจ่ายเงินจะต้องไปเสียเงิน โดยไม่มีสาเหตุเข้ามาให้เรานั่นเองค่ะ แล้วจะทำยังไงล่ะคะ วิธีการก็คือเวลาที่คุณจะจ่ายเงินออกไป คุณต้องรู้สึกขอบคุณเงิน รู้สึกว่าเงินนี้ที่คุณจะจ่ายออกไป มันจะไปสร้างคุณค่าให้กับผู้คนอีกมากมาย คุณจะต้องขอบคุณนะเงินที่ทำให้ฉันน่ะได้มีส่วนในการ บำรุงเศรษฐกิจ ขอบคุณนะเงินที่ทำให้ฉันน่ะได้ไปช่วยให้เศรษฐกิจไหลเวียนดีขึ้น ขอบคุณนะ ขอให้เธอออกไปสร้างคุณค่าแล้วพาเพื่อนกลับมา หาฉัน หาพี่หาแม่ อย่างร้อยเท่าพันทวี ฉันจ่ายออกไปเพื่อให้ได้กลับมาร้อยเท่าพันทวี ถ้าเราบอกกับตัวเองได้แบบนี้ คุยกับเงินได้แบบนี้ สมานฉันท์กันได้แบบนี้ เชื่อว่าเรากับเงินกำลังสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้อยู่ เราสร้างคุณค่าให้กับแม่ค้าที่เราซื้อของของเขา เชื่อเถอะค่ะว่า เงินของคุณไม่มีทางหมด แต่จะมีแต่เพิ่มพูนและก็เพิ่มทวีคูณค่ะ